สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งสรุปผลการแข่งขันฟุตบอล FA ครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศกันดีกว่านะครับเตะกันครบไปเป็นที่เรียบร้อย4คู่4สนามได้4ทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผลแต่ละคู่แต่ละสนามเป็นอย่างไรมีไฮไลท์ทุกประตูมาฝากกันพร้อมกับหลังเกมในสไตล์ของผมเลยจะบอกเลยนะครับว่าเกมในรอบรองเตะวันไหนกันจับสลากวันไหนกันมาลุ้นกันนะครับเชียร์กันอีกหน่อยนึงเดี๋ยวฟุตบอลไทยก็จะปิดฉากฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการเหลือแค่บอลถ้วยรายการนี้รายการเดียวแล้วไปเชียร์กันต่อกับทีมชาติไทยแล้วก็ศึก AFC Champions League ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube พร้อมกับกดไลค์กดแชร์ในช่องทาง Facebook กันได้ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามเกมคู่แรกกันเลยครับผมขอเริ่มที่บิ๊กแมตช์เลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านดวลกับเมืองทองยูไนเต็ดโดยเจ้าบ้านในส่งดีเกาเกาหลังจากฟลูมิเนนเซ่ทีมในลีกสูงสุดของบราซิลที่เจ็บไปนาน 2 เดือนพอดีเลยครับหลังจากออกสตาร์ตตัวจริงในเกม FA คัพรอบ 16 ทีมที่เจอกับการท่าเรือตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์แล้วก็เล่นต่อไม่ไหวจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกกลับมาเป็นตัวจริง 11 คนแรกส่วนกิเลนพยองมาริโอยูรอฟสกี้ก็จัดทัพใหญ่ครับโดยมี 3 ประสานแดเลวิลเลียมป๊อปแล้วก็ซาดอมีซาเยฟเดินเกมรุกเริ่มเกมไป 12 นาทีกลายเป็นเมืองทองที่เกือบจะได้ประตูก่อนครับสุพรปีนากาตาโพเนี่ยเปิดเข้าไปให้กับแดเลมงลูกนี้เข้าไปแล้วแต่ผู้ตัดสินไปเช็ค VAR แล้วก็มองว่ามีจังหวะที่วิลเลียมป๊อปไปผลักทางนฤบดินทร์วิรวัฒโนดมล้มในเขตโทษก่อนจึงเสียฟาวล์แล้วไม่ให้ประตูครับก่อนที่ครึ่งหลังนาที 70 จะเป็นบุรีรัมย์นี่แหละครับที่ขึ้นนำจากการได้จุดโทษที่นฤบดินทร์วิรวัฒโนดมเนี่ยไปโดนสราวุธกัลยาณบัณฑิตสกัดล้ม VAR ก็เช็คครับและยืนยันตรงกันโดยเป็นซามูเอลโรซาสังหารเสียบเสาแรกชนิดที่สมพรยศเนี่ยพุ่งถูกทางเกือบจะเซฟได้ทันเหมือนกันนาที 72 ครับในจังหวะยิงลูกนี้เข้าไปแล้วก็อีก 5 นาทีต่อมาสกอร์ไหลเป็น 2-0 ด้วยครับจังหวะที่ตัดบอลได้จากแนวรับเมืองทองก่อนที่สุประโชคสารชาติตัวสำรองนะครับจะหลอกมองเหมือนจะจ่ายแต่เลือกซัดแสกหน้าสมพรเข้าไปเด็ดขาดมากๆครับจบเกมบุรีรัมย์ครับผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศพร้อมกับเป็นชัยชนะนัดแรกของอเล็กซานเดรกาม่าเหนือมาริโอยูรอฟสกี้ในการพบกัน 3 นัดส่วนเมืองทองก็ยังไม่สามารถบุกชนะบุรีรัมย์ได้ในฟุตบอลถ้วยภายใต้การคุมทีมของโค้ชต่างชาติต่อไปแถมสิ่งสำคัญครับจบเกมยังมีช็อตเด็ดที่ทั้งสองคนจับมือกันแต่กาม่าเนี่ยพยายามจะทำท่าบอกมาริโอสื่อสารแบบว่าคุณเห็นไหมว่าผมไม่ได้รีบหนีคุณเหมือนนัดแรกที่คุณรีบจับมือผมยังไม่ทันทักทายกันแล้วคุณก็วิ่งหายไปสำหรับเกมนี้ครับกาม่าเนี่ยเน้นการดักตัดบอลแดน 2 และก็แดน 3 ที่เด็ดขาดมากแม้ว่าจะขาดไมคอนมาเกวสที่เจ็บตั้งแต่นาที 16 แต่ก็ไม่ส่งผลต่อวิธีการเล่นเลยครับพร้อมกับมีหลายจังหวะที่ผู้เล่นเนี่ยพุ่งเข้าหาจังหวะพอดีแทบจะพร้อมๆกับการจ่ายบอลของผู้เล่นเมืองทองทำให้ตัวที่รับบอลคนไหนจับบอลแรกไม่ดีหรือว่าคิดช้าทำช้าจะโดนแย่งบอลจากเท้าทันทีซึ่งตอนเสียประตูที่2 character การเล่นจะเห็นภาพที่ผมพูดเลยครับเป็น high pressing ที่ดุดันแต่รอเวลาในการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมคราวนี้ครับตอนที่มีลูคัสโฮชาถือว่าช่วยเก็บกวาดได้หลายครั้งแถมยังเติมไปกดดันช่วยลูกโหม่งได้ด้วยในนาที 35 นะครับก็ขึ้นไปโขกเช็ดคานออกไปแต่พอต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากจังหวะอาการบาดเจ็บนี่รู้เลยครับว่าหายนะมาเยือนเกมรับจากนั้นก็มาโดนตัดอาวุธเกมรุกอีกจากการที่แดเลเล่นต่อไม่ไหวนาที 62 แน่นอนครับมันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณภาพเกมของกิเลนผยองมันตกลงไปอารมณ์ห่วงหน้าพะวงหลังแต่เกมนี้ครับเจ้าบ้านก็เตรียมแผนมาดีจริงๆจนทำให้ปราสาทสายฟ้านั้นทำได้ตามเป้าอีก1ก้าวแม้ว่าจะการันตีการคว้าตั๋ว AFC Champions League 2022 ไปแล้วในลีกซึ่งได้สิทธิ์ในรอบเพลย์ออฟแต่พวกเขาเนี่ยคิดการใหญ่ครับถึงการเป็นแชมป์รายการนี้เพื่อสิทธิ์ในการเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มมากกว่าส่วนเมืองทองเกมช่วงแรกๆเนี่ยเน้นจังหวะการโต้กลับจากการออกบอลเร็วซึ่งถ้าเกิดมีพื้นที่ให้เล่นจะอันตรายมากครับใช้ตัวไม่เกิน 3-4 คนที่เติมขึ้นไปแต่จังหวะสุดท้ายบุรีรัมย์ก็ตามลงไปเร็วมากเหมือนกันสถานการณ์ในเกมรับก็เลยจะมีผู้เล่นมากกว่าทีมเยือนตลอดอย่างน้อยต้องมากกว่า 2-3 คนเลยทำให้บอลของกิเลนผยองนี่จะเล่นมากจังหวะไม่ได้ครับแล้วก็ต้องหาจังหวะจบสกอร์ด้วยตัวผู้เล่นไม่เกิน2คนเท่านั้นตัว support อื่นก็ถูกตามชิดคู่ตัวต่อตัวหมดเอาเป็นว่า3ปีหลังสุดยังไม่มีถ้วยแชมป์ให้สัมผัสแต่ก็เห็นแนวทางที่ดีสำหรับเด็กชุดนี้ที่ทำอะไรหลายอย่างได้น่าทึ่งภายใต้การคุมทีมของมาริโอยูรอฟสกี้ไปฟังการให้สัมภาษณ์ของทั้ง2ทีมกันหน่อยดีกว่าครับซึ่งไฮไลท์อยู่ที่ผู้ชนะกาม่าจะพูดอะไรถึงมาริโอบอกเลยครับสมการรอคอยและก็เอาคืนทุกสิ่งที่คาใจตั้งแต่เกมแรกที่เจอกันเอาเป็นว่าทีใครทีมันละกันครับ
First of all, to congratulate Gama and Buriram on victory. To be honest, I think again, we didn't deserve to lose the game, but it's as we know, it's one game and everything is possible. Again, unlucky with the late goal and Pop pushing for no reason, and we have decided it's foul, and we have a couple of more chances that we can be more productive and dangerous, but end of the story again, you force the changes, Lucas hurt again, and Derlei as well. It's tough, but again, no excuse, only we know how much we want to go through and to win today. We give everything and the players deserve the rest. We will look forward, take the positive things, And the negative try to fix and to be better in the future. One more time, I'm proud and I would like to say big thank you for the fans, for the all support. We really give everything for the club. I think we get so many positive things. We didn't want to finish on this way, but again, we need to put smile on our face, to take deserved rest and to be ready for the future, to be better, because this club deserves that. One more time, thank you so much for support and see you soon.
Amazing game, amazing. We do what we want in the game. Only one team will try win the game, and this team, Buriram, show all the time he want win, he want finish the game in the 90 minutes. Of course, it's difficult game. We how they try play only defense and try one ball for transition, sometimes one ball for set piece. But all the time we propose the game, we try create some movements for open the space for we create offensive movement. And now the best team go to the next level. I talk to Mario because when we lose here the first game against Muangthong, too much people talking too much. And I remember, I want everybody remember together. First, I respect him. I like him. But sometimes who not too much experience talk bullshit and we don't like. And when finish the game, I lose the first game against Muangthong 3-2. I talk to everybody here to remember what I say. I say, let's wait the finish season for what we position, what position Buriram finish. Very clear. We second position and Muangthong 7. Because too much people want to compare me and Mario. Cannot compare. Maybe in the future he can do what I do in Thailand, but now cannot compare. Now I want to say good holiday for Muangthong. Enjoy the holiday. Sometimes for us as a coach, the most important is respect, but always I respect everybody. Today we show who the best team, the best coach, the best staff, the best club, all together. Only one game, we show this for all time.
จากนั้นไปต่อกันที่เชียงราย ยูไนเต็ดรับมือกับเมืองกาญยูไนเต็ดหนึ่งเดียวจากไทยลีก 3 ที่ฤดูกาลหน้าจะขึ้นมาเล่นไทยลีก 2 แล้วทีมเยือนเนี่ยก็สู้ได้ดีด้วยครับเล่นเอาเจ้าบ้านน้ำลายเหนียวคอก่อนจะบทชนะไปได้ 2-1 แม้ว่าเมืองกาญนั้นจะขึ้นนำก่อนนาทีที่ 14 บอลเนี่ยตบเข้าในเหมือนไม่มีอะไรครับแต่บรินเนอร์เอริเก้สกัดบอลไม่ดีแล้วไปเข้าทางชาคริตละวันประโคนคราวนี้ครับยิงดาบแรกติดบล็อกของบรินเนอร์พยายามจะแก้ตัวแต่ดาบ 2 ก็ซ้ำเข้าไปจนได้จากนั้นเจ้าถิ่นก็มาได้ 2 ประตูแซงชนะนาที 45 จากพระเอกอย่างบิลโรซิมาครับที่หลุดไปกระดกบอลข้ามสันติภาพบุญเกลี้ยงเข้าไปอย่างเหนือชั้นแล้วก็ทิ้งตัวหม่งเสาแรกนาที 73 หมดเวลากวางโซ้งมหาภัยก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จครับโดยหวังถึงการคว้าถ้วยเพื่อสิทธิ์ในการเล่นรอบแบ่งกลุ่มของ AFC Champions League 2022 เหมือนกันสิ่งที่ต้องชื่นชมนะครับต้องยกเครดิตให้กับเมืองกาญจน์ภายใต้การคุมทีมของเจเด็ดมีลาภที่ทำให้เกมนี้มันมีความหมายแล้วก็สนุกทั้งที่ชื่อชั้นในทั้งหมด4คู่นี่คืองานที่น่าจะไม่ยากสำหรับเชียงรายแล้วก็ที่สำคัญเสด็จยังกล้าใช้11ตัวจริงเป็นนักเตะไทยล้วนสู้กับเชียงรายที่ขนต่างชาติลงเต็มพิกัดถือว่าเหนือความคาดหมายที่ยืนระยะได้ดีขนาดนี้แต่ก็อย่างว่าแหละครับถ้าลงรายละเอียดจริงๆขุมกำลังแต่ละคนของทีมเยือนก็ประสบการณ์เก๋าเกมกว่าทีมท้ายตารางในไทยลีกหลายสโมสรเลยแล้วมีโอกาสได้ลูก2ด้วยแต่ด้วยความเด็ดขาดและจังหวะการเร่งเกมที่ไม่นิ่งพอแม้ว่าจะมีตัวดีกรีผ่านไทยลีก1มาทั้งนั้นสุชาวนุชนุ่มกรวิทย์นามวิเศษชาคริตระวันประโคนและก็ปฏิพันธ์ปิ่นเสริมสุศรีแต่ต้องยอมรับครับการเจอเกมคุณภาพที่มันแตกต่างกันมาตลอดบางทีต้องปรับวิธีคิดโดยเฉพาะในพื้นที่สุดท้ายบอกเลยนะครับว่าโอกาสต้องไม่เปลืองเพราะว่าไม่ใช่ความเคยชินในไทยลีก3ที่โอกาสของคุณนั้นจะมีมากมายยิงพลาดเดี่ยวก็ได้เพราะว่าบุกเขาตลอดส่วนการขึ้นเกมฟุตบอลนัดนี้สู้กันด้วยจังหวะโต้กลับครับซึ่งบอล cut back ตัดแผงหลังถือว่าเป็นอาวุธเด็ดแท็กติกวิธีการเข้าทำของเมืองกาญจน์ก็ไม่ได้กลัวเพราะว่ากุนซืออย่างเจเด็ดมีลาภก็มีของดีติดตัวมาจากไทยลีก1โชคโชนอยู่แล้วแถมยังใช้ความสามารถจากตัวที่มีความเร็วทั้งชาคริตและก็ปฏิภาณหลายจังหวะทำได้ดีครับหลุดเดี่ยวเข้าไปลุ้นส่วนเชียงรายความเป็นพวกเขามันชัดที่ความเด็ดขาดจริงๆครับเมื่อได้ด้วยบอลด้านข้างบอลสั้นก็เจาะรอเวลาได้พอเผลอปั๊บก็วางยาวให้กับบิลโรซิมาซึ่งคุณภาพในการเก็บบอลหรือว่าจบสกอร์ในสัมผัสแรกยอดเยี่ยมจริงๆและน่าสนใจนะครับว่าจะเก๋าแบบนี้อีกไหมในวัย 37 ปีกับฤดูกาลหน้าที่ผมทายล่วงหน้าครับถ้าเกิดไม่เจ็บก็ยังคงการันตีฝีเท้าเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้เคลื่อนที่มากแต่บอลไปหาที่ตัวเขาทีไรเนี่ยเสียบอลยากจริงๆต่อกันที่ชลบุรีสเตเดียมครับฉลามชลชลบุรีพบกับตราด FC ที่ต้องตกชั้นไปเล่นในไทยลีก2ซีซั่นหน้าแล้วทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุนซือของฉลามชลก็ฉายแววสักทีครับในบอลถ้วยซึ่งเขาถูกโฉลกเคยพาท่าเรือคว้าแชมป์มาแล้วเมื่อปี 2009 ดาน่าถล่มทีมเยือนขาดลอย 5-1 โดยได้ประตูจากเอเลียนโดรกอนซาก้าตั้งแต่ 40 วินาทีแรกลูกนี้ครับทำชิ่งกันสวยตั้งแต่จังหวะก่อนหน้าแล้วครับเหลือหน้าที่ให้เขาสัมผัสบอลให้เข้าประตูเท่านั้นพอจากนั้นหนีเป็น 2-0 ครับนาที 18 เมื่อวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเนี่ยวางยาวอย่างสวยเลยครับไปให้กับฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์หลุดเดี่ยวเข้าไปซัดผ่านมือของทศพรศรีเรืองเข้าไปและนาที 21 สกอร์ไหล 3-0 ครับรังสรรค์วิรุณศรีทำชิ่งกับเอเลียนโดรกอนซาก้าหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงนิ่มๆก่อนที่ครึ่งหลังเริ่มมา 4 นาทีตราดจะได้จุดโทษครับและก็เป็นริคาโดซานโตสยิงไม่พลาดตีไข่แตกไล่มา 1-3 ฉลามชลเนี่ยก็ยังฟอร์มแรงนะครับสุดท้ายพวกเขาได้2ประตูปิดท้ายจากเอเลียนโดรทำแฮตทริกนาที65แล้วก็ลูกยิงสุดสวยของพานุพงษ์พลซาช่วงทดเจ็บให้ชลบุรีเอาชนะไป5-1แน่นอนครับสิ่งที่ต้องชื่นชมคือทีมเวิร์คของเจ้าถิ่นดีกว่าแล้วก็เสริมความมั่นใจแน่นอนหลังจากที่ประตูทั้งหมดได้มาจากการเล่นร่วมกันทั้งนั้นครับแถมบอลยาวของวรชิตทำงานได้ดีมากจริงๆวางทีเป็นหลุดตลอดและการยิงถึง3ประตูของเอเลียนโดรก็น่าจะทำให้เขามั่นใจมากขึ้นในเกมรอบรองที่ไม่ว่าเจอใครก็หนักทั้งนั้นคราวนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าจะถึงเวลาของทางโค้ชสะสมหรือเปล่าสำหรับการไปถึงแชมป์ในช่วงเวลาที่มันยากลำบากสำหรับผลงานในลีกส่วนตราดก็ถือว่าหมดห่วงครับไปโฟกัสการสร้างทีมสู้ในไทยลีก2เลยปิดฉากฤดูกาลอันแสนเจ็บปวดสักทีปิดท้ายที่คู่ของแบงคอกยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกับราชบุรีซึ่งอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยเนี่ยเดินทางเข้ามาร่วมชมเกมด้วยและก็เป็น BU ครับที่เล่นในบ้านรักษาสถิติไม่แพ้ทีมเยือนต่อไปเฉือนชนะ 2-1 โดยขึ้นนำ 1-0 ครับนาที 25 จากฟรีคิกสุดเด็ดขาดของเฮเบอร์ตี้ ฟาร์นันเดสที่ยิงทีมเก่าอีกแล้วครับจากนั้นก็เป็นทีมเยือนมาตีเสมอนาที 53 จากการซ้ำของไซมอนเดียที่เพิ่งจะเปลี่ยนตัวลงมาแม้ว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินนั้นจะยกธงให้เป็นลูกล้ำหน้าแต่ผู้ตัดสินไปเช็ค VAR เห็นว่าไม่ล้ำครับเพราะว่ามีปกเกล้าอนันต์ห้อยอยู่เป็นตัวสุดท้ายทำให้เปลี่ยนคำตัดสินราชมังกรก็ได้ประตูเกมก็ทำท่าว่ายืดเยื้อนะครับจะจบด้วยการเสมอแล้วไปต่อเวลาลุ้นกันแต่นาที 82 เป็นเฮเบอร์ตี้คนเดิมครับที่ซัดฟรีคิกเต็มแรงกำพลเนี่ยปัดไปชนคานแล้วก็มาเข้าทางของอานนท์อมรเลิศศักดิ์พยายามเหมือนจะยิงไปเสา2แต่มันกลายเป็นดีครับเพราะว่าพิรพัฒน์โนชยาเนี่ยได้เติมมาสัมผัสบอลโล่งๆเข้าไปไม่เหลือครับส่งแข้งเทพนำ 2-1 แล้วก็ชนะด้วยสกอร์นี้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแบบไม่ต้องเหนื่อยในช่วงต่อเวลาสำหรับราชบุรีครับโค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลกุลซือก็บอกว่าเกมนี้วันเดอร์ลุยส์ป่วนจริงๆครับแต่ด้วยผู้เล่นที่มีกับการเล่นในครึ่งหลังก็ถือว่าทำได้ดีจริงๆเกมนี้หวังอยู่แล้วแล้วก็ยินดีกับแบงคอกด้วยที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปส่วนการเสียประตูที่2ก็มองว่ามันไม่ใช่ฟรีคิกดูยังไงก็ไม่ฟาวล์เพราะว่าผู้เล่นของ BU เนี่ยล้มลงไปก่อนแต่ก็ไม่อยากพูดถึงพร้อมกับยอมรับว่าลูกฟรีคิกก็เป็นจุดแข็งของแบงคอกอยู่แล้วให้แบบนี้ก็เหมือนให้จุดโทษครับเอาเป็นว่าปล่อยพักเล็กน้อยแล้วกลับมาซ้อมกันสู้ต่อในศึก AFC Champions League ซึ่งราชมังกรจะอยู่กลุ่ม G ร่วมกับโปฮังสตีเลอร์จากเกาหลีใต้นาโกย่าแกมปัสจากญี่ปุ่นยะโฮดารุตาซิมจากมาเลเซียก็เริ่มเกมแรก 21 มิถุนายนนี้ครับส่วนทางฝั่งของแบงคอกผมไม่ขอลงรายละเอียดดีกว่าครับและยกเวทีนี้ให้กับทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานกุนซือและคุณขจรเจียรวานนท์ประธานสโมสรเป็นคนพูดดีกว่าครับ
โอเคก็วันนี้ถือเป็นเกมที่ยากนะอย่างที่บอกก็ ตอนนี้ เหลืออย่างเดียวที่เราจะพยายามที่จะ ถ้าอยากไปถึง final อ่ะ เราต้องปรับเรื่องของ character เรานิดนึงช่วยกันลงมาในเรื่องของเกมรับวินัยในเกมรับอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงแรกเราทำได้ดีในการขึ้นเกม pressing เขาอะไรเงี้ยแล้วเราก็กดดันเขาได้แต่ว่าเวลาเราเป็นเกมรับแล้วเราถอยมาไม่พร้อมกันหรือถอยมาช้าเนี่ยมันจะเหลือแค่ 6-7 คนพอครึ่งหลังเนี่ยเราเริ่มไม่ถอยแล้วพอเริ่มไม่ถอยปุ๊บ เกมรับมันทำงานหนักมากจนแบบมันปิดช่องไม่ได้หรอกมันก็รอโดนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นบางทีมันก็ต้องหา การแก้ปัญหาในเฉพาะหน้าไปด้วยอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้น โชคดีที่เราไม่ได้ประตูจากบาสนะทำให้เกมเรามันกลับมาสู่เกมของเราได้อะไรเงี้ยนะแต่ว่าก็ชมเชยพวกเราที่ทำงานหนักแล้วก็ช่วยกันแล้วมุ่งมั่นแล้วล่ะนะก็พยายามกันอีกนิดนึงนะอีก2นัดเองนะช่วยกันนะเราเหลือตรงนี้แหละ character ของเราที่จะปรับคนละนิดคนละหน่อยให้มาเล่นเกมรับที่ไหนในแดนให้ได้นะ
ทุกคนเยี่ยมมากนะฮะ อย่างที่โค้ชบอกนะ ก็ พอครึ่งหลังปุ๊บก็จะมี 2-3 คน ห้อยอยู่ข้างบนก็ช่วยกลับมาช่วยกันหน่อย นะครับ จะสวยกว่านี้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราก็เล่นดี เห็นได้ชัดนะฟิตเนสเราดีกว่าเขา นะครับก็ชมเชยฟิตเนสโค้ชและก็นักเตะทุกคนนะครับคือถ้าเราวิ่งมากกว่าเขาวิ่ง press มากกว่านี้นะ เขาคานแล้วนะผมบอกไว้เลย แล้วเราก็ยังวิ่งอยู่ ผมรู้ว่าเราเหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะ แต่ถ้าเราวิ่งเยอะนี้เขาเหนื่อยกว่าเราเยอะ โปรแกรมเราดีกว่าผมมีความเชื่อมั่นแท็กติกเราดีกว่าผมมีความเชื่อมั่น คุณขาดแค่2เกมคุณได้แชมป์แล้ว แค่2เกม นะฮะ press ให้เยอะลงมาช่วยกันทีมเวิร์ก คุณแชมป์แน่นอนปีนี้นะเอาปีนี้ก็ ขอให้ได้แชมป์นะทุกคน
One, two, three. <laughs> ก็อย่างที่บอกเพราะถ้าระยะเนี้ยในเฮลตี้ถ้าเขา ไม่กดดันแล้วเขาทำงานตลอดอยู่แล้วลูก set play ในระยะนี้นะเขาค่อนข้างชำนาญอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเขาเลือกมุมอะไรเงี้ยคือจริงๆหลายๆเกมเราเกม open play เราก็ค่อนข้างทำได้ดีนะเพียงแต่มันไม่ได้ประตูใช่ไหมหลายๆครั้งที่เรา open play ไปจากวันเดอร์จากอะไรก็แล้วแต่ที่หลุดไปหรือสามารถที่จะสร้างเกมเข้าไปแล้วทำมันก็ เรียกอะไรขาดกันเกินนิดนึงในจังหวะสุดท้ายอะไรเงี้ยแต่มันก็มีข้อดีก็คือเรื่องของการเล่นลูก set play ที่มาหลาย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 เกมก็เป็นอย่างนี้เพราะว่าโดยทีมใหญ่เนี่ย หลายๆทีมก็มาเล่นเกมรับในแดนซึ่งมันการที่ open play เข้าไปทำประตูเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ทำให้มันต้องมีบวกกับเรื่องของลูก set play ตั้งเตะแล้วก็เรื่องของการ pressing ข้างบนเพื่อให้ได้ transition จากการ pressing แล้วเป็นเกมรุกที่ยิงประตูได้เลยอะไรเงี้ยมันก็ต้องบวกกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราพยายามทำตรงนั้นอยู่ แต่เพียงแต่ว่าโอเคด้วย character ผู้เล่นที่เรามีอะไรเงี้ยมันก็ต้องหา จุดลงตัวในเกมอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งก็โอเคก็ต้องแก้ไขปัญหาไปแต่ละเกมในปีนี้นะปีหน้าค่อยว่ากันอีกทีว่าเราจะเสริมตรงไหนให้เพื่อให้จุดแข็งให้เรามีจุดแข็งเพิ่มมากขึ้นเลย ถึงตอนนี้มันเลือกไม่ได้แล้วล่ะก็อยู่ที่ดวงแล้วจับฉลากเจอใครก็ได้อะไรเงี้ยไม่เป็นไรได้หมดครับตอนนี้ ไม่อยากกดดัน คนไปจับสลาก
สรุป 4 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศมีบุรีรัมย์เชียงรายชลบุรีและก็แบงคอกยูไนเต็ด เจอใครก็หนักด้วยกันทั้งนั้นนะครับจะมีการจับสลากประกบคู่สำหรับการแข่งขันในรอบรองวันจันทร์ที่ 5 เมษายนแล้วก็จะเตะรอบรองวันที่ 7 เมษายน 2 สนามนะครับเตะสนามกลางที่บุญญจินดารังเหย้าของโปลิสเทโรแล้วก็ที่มท.รังสิตรังเหย้าของแบงคอกยูไนเต็ดนัดชิงก็เตะที่มท.รังสิตนี่แหละครับวันที่ 11 เมษายนวันอาทิตย์จากนั้นนะครับจบรายการนี้ก็ลุ้นเชียร์กันต่อโปรแกรมทีมชาติไทย 3 นัดจะเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายของบอลโลกรอบคัดเลือกหรือเปล่าในโซนเอเชียก็เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดให้ฟังกันเรื่อยๆแล้วก็ศึก AFC Champions League นะครับเชียร์ BG ท่าเรือราชบุรีในเกมรอบแบ่งกลุ่มซึ่งเราเป็นเจ้าภาพทั้ง 3 กลุ่มและก็ลุ้นในรอบเพลย์ออฟสำหรับทางเชียงรายจะหลุดเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้หรือไม่และทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับ2ช่องทาง YouTube กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือน Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์นี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ